สวัสดีครับ พบกับหมอเอกแล้วนะครับ วันนี้หมอเอกจะมาเล่าเรื่องแอนแทรกให้ฟังแอนแทรกคืออะไร แอนแทรกคือโรคติดเชื้อจากแบคทีเรียที่เรียกว่าเชื้อ Bacillus anthracis นะครับแอนแทรกเนี่ยมีการแพร่ระบาดทั้งในโค กระบือ แพะ แกะนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์หลัก และยังติดได้ในสุนัขแมว หรือสัตว์อื่นๆ รวมทั้งมนุษย์ด้วยนะครับแอนแทรกเนี่ยเป็นโรคแบคทีเรียอันตราย มีการนำไปใช้เป็นอาวุธชีวภาพอีกด้วยนะครับ เพราะว่าสปอร์ของแอนแทรกเนี่ยค่อนข้างทนต่อความร้อนนะครับ น้ำเดือดเนี่ยสปอร์ของแอนแทรกเนี่ยยังไม่โดนทำลายเลยนะครับแอนแทรกเนี่ยติดต่อได้อย่างไรบ้างแอนแทรกติดต่อได้จากการที่ 1 ก็คือมีการสัมผัส หรือเป็นคนชำแหละสัตว์ที่ติดเชื้อแอนแทรกนะครับ ก็คือไปสัมผัสวัวควายนะครับ แพะแกะ หรือชำแหละวัวควายแพะแกะที่ติดเชื้อแอนแทรก2คือกินเนื้อสัตว์ที่ติดเชื้อแอนแทรกข้อ 3 ก็คือไปหายใจเอาสปอร์นะครับ หรือกินตัวสปอร์ที่ปนเปื้อนอยู่ในพื้นดินเข้าไปในร่างกาย อันนี้คือทางที่ติดเชื้อแอนแทรกได้ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันว่าอาการของการติดเชื้อแอนแทรกเนี่ยทั้งในคนและในสัตว์เป็นอย่างไร คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ